ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวความน่าสนใจของคนบนผืนน้ำในสัปดาห์นี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ในสัปดาห์หน้าเราจะมาติดตามเรื่องราวของเขากันต่อ ส่วนในช่วงนี้ครับในช่วงของท่องไปในโลกของเด็ก ในเมื่อมาเที่ยวเชียงใหม่ทั้งทีนะครับ เด็กๆก็ขอนำเสนอในเรื่องของสวนราชพฤกษ์ซึ่งเขาอยากจะไปกันเป็นอย่างยิ่ง ลองไปดูกันครับว่าเขาจะไปส่วนไหนของสวนราชพฤกษ์และจะมีความสนุกสนานอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอเชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ
الحمد لله.
สนับสนุนโดย ร้าน muangpla จตุจักร 2 มีนบุรี จำหน่ายอุปกรณ์เลี้ยงปลา สวนน้ำ อุปกรณ์น้ำพุ 029189440
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
เนื่องจากช่วงท่องไปบนหน้าแผ่นดินเนี่ยยังอยู่ที่เชียงใหม่อะนะ พิธีกรตัวน้อยทั้ง3คนเนี่ยก็เลยยังไม่ยอมกลับบ้านขออยู่เชียงใหม่ต่อด้วยกันนะเนี่ยนะ แต่วันนี้พวกเขาขอแวะไปที่สวนราชพฤกษ์กันนะครับมาดูกันครับว่าเด็กๆจะพาเราไปเที่ยวสวนไหนของสวนราชพฤกษ์ อ้าวนั่นไงน้องมุซัมมินเดินมาแล้วอัสสลามุอะลัยกุมครับน้องมุซัมมิน
ว่าอะลัยกุมุสสลามครับพี่โฆษก
ทำอะไรอยู่ครับน้องมุซัมมินวันนี้จะพาพี่โคศกไปเที่ยวไหนล่ะครับเนี่ย ว่าแต่เป็นอะไรครับมองซ้ายมองขวาอยู่นั่นมองหาใครอยู่จ๊ะ
ผมมองหาพี่ๆอยู่ครับ ไม่รู้ไปไหนกัน บอกว่าจะพาผมไปเที่ยวสวนราชพฤกษ์ แล้วก็หายกันไปเลยครับ น้องมูซัมมินขา พี่ฮันน่าอยู่นี่ค่ะ กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่
น้องฮันน่าขยันเชียวนะครับว่าแต่ที่นี่คือที่ไหนครับเนี่ย
พี่โฆษกขา ที่นี่เป็นบ้านฮอลแลนด์ในสวนราชพฤกษ์ค่ะ
อ๋อ ฮอลแลนด์ก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะ เราจะพาพี่โคศกไปไหนต่อครับเนี่ยฮะ
ไม่ไปไหนแล้วค่ะ อยู่แถวนี้แหละค่ะ อากาศมันร้อน หนูชอบที่ที่มีต้นไม้เยอะๆค่ะ อ้าว มารดน้ำให้ดอกไม้ ไม่ยอมชวนพี่ลีนาเลย เดี๋ยวผมช่วยพี่อันน่ารดเองครับ งั้นเดี๋ยวพี่ลีนาไปหาบัวรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาช่วย จงโต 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 พี่ดอกไม้กินน้ำไปแล้ว โตเร็วๆนะครับ เดี๋ยวจะได้ปีนพี่ดอกไม้เล่นได้ น้องหมูซัมมิน ที่แท้ก็อยากปีนพี่ดอกไม้นี่เอง ดอกไม้สวยๆเขาไม่ได้มีไว้ปีนนะคะ น้องหมูซัมมิน
ที่พี่ฮันน่าพูดนะถูกต้องแล้วครับน้องมุซัมมินดอกไม้สวยงามไม่ได้มีไว้ปีนเล่นนะ พี่น้อง3คนเนี่ยเอะอะก็จะเล่นอย่างเดียวเลยนะครับเรื่องนี้พี่โคศกจะไม่ยุ่งนะครับ
พี่โคศกขา แต่หนูไม่ปีนดอกไม้เล่นนะคะ หนูช่วยรดน้ำให้ดอกไม้ก็พอค่ะ ผมก็ช่วยรดนะครับ พี่อันน่าช่วยจับกระถางดอกไม้ให้ผมหน่อยครับ
อัลฮัมดุลิลละห์เก่งมากๆเลยครับน้องๆ วันนี้ขยันกันจริงๆเลย เดี๋ยวพี่โกศกซื้อขนมมาเลี้ยงให้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พวกหนูยังไม่หิวขนม แต่พวกหนูหิวความรู้ พี่โฆษกรู้ไหมคะ ว่าดอกไม้ที่พวกหนูรดน้ำให้อยู่เนี่ย ภาษาอังกฤษว่ายังไง
อ้าว พี่นี่แทบไม่ทันตั้งตัวเลยนะ แต่ก็ดีนะที่คำถามน้องลีน่าวันนี้ง่ายง่ายดอกไม้ในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า flower อ่านตามพี่โฆษกช้าๆนะครับ flower แปลว่าดอกไม้
แล้วดอกไม้ภาษามาเลย์ล่ะคะ แปลว่าอะไรคะ
ดอกไม้ในภาษามาเลเหรอ เขาเรียกว่าบุหงา อ่านตามพี่นะครับน้อง บุหงา แปลว่า ดอกไม้
บุหงาแปลว่าดอกไม้ เหมือนคำภาษาไทยเลยนะคะ มาที่ภาษาอาหรับมั่งค่ะพี่โฆษก
ดอกไม้ในภาษาอาหรับเนี่ยก็คือคำว่าซะฮรอจุนนะครับ อ่านตามพี่นะครับซะฮรอจุน แปลว่า ดอกไม้
เออ พี่โฆษกคะ แล้วดอกไม้ในภาษาจีนล่ะคะ คือคำว่าอะไร
ส่วนดอกไม้ในภาษาจีนจะออกเสียงง่ายๆสั้นๆเลยนะครับ คำว่าฮวานั่นเองนะครับน้องๆ อ่านตามพี่โกศกนะครับฮวาแปลว่า ดอกไม้
يَصْلَوْنَهَا يَوْمَ الدِّينِ.
يَصْلَوْنَهَا يَوْمَ الدِّينِ.
وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ.
وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ.
พี่โฆษกขา เรารู้คำศัพท์คำว่าดอกไม้ในภาษาต่างๆกันแล้ว หนูก็ขอรดน้ำดอกไม้ต่อเลยนะคะ เรื่องนี้มิ้นจะไม่ยุ่ง ผมก็ขอรดน้ำดอกไม้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ลีนาไปรดต้นอื่นแล้วกันนะคะ
อ้าว วันนี้น้องๆเป็นอะไรไปกันครับเนี่ย ไม่ดื้อไม่ซนแถมยังขยันอีก พี่นี่งงไปหมดแล้วเนี่ยฮะ
พวกหนูเป็นเด็กดีไงคะ หนูรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปใส่รองเท้าไปเดินเล่นก่อนนะคะ
น้องฮันน่าครับ รองเท้าแบบนั้นใส่เดินไม่ได้นะครับ ออกมาครับ มารดต้นดอกไม้ต่อดีกว่า
หนูใส่ หนูก็รดน้ำต้นไม้ได้นะคะพี่โฆษก ไม่ต้องเดินก็รดได้ หนูก็ใส่รองเท้าแบบน้องฮันน่าได้นะคะ แต่พี่โฆษกคะ หนูสงสัยจังเลยค่ะ ว่าทำไมพี่โฆษกต้องให้พวกหนูรดน้ำดอกไม้ด้วย ดอกไม้มีประโยชน์ยังไงคะ นอกจากความสวยเนี่ย
ดอกไม้เนี่ยนอกจากความสวยงามแล้วยังช่วยลดพวกหญ้าพวกวัชพืชได้ด้วยนะครับน้องๆ
รดยังไงคะ ดอกไม้ชอบกินหญ้าเหรอคะ
เออ ไม่ใช่ครับน้องลีน่า ดอกไม้ไม่กินหญ้าหรอกครับแม่ แต่ดอกไม้บางชนิดสามารถปลูกคลุมดินได้เป็นอย่างดีทำให้ต้นหญ้าวัชพืชไม่สามารถโตแทรกขึ้นมาได้นะครับ นอกจากนี้ดอกไม้ช่วยรักษาระดับอุณหภูมิและความชื้นภายในดินอีกได้ด้วยนะครับน้องๆ
ประโยชน์อื่นๆของดอกไม้มีอีกไหมคะพี่โฆษก แค่ลดหญ้าได้ ประโยชน์ดอกไม้มีแค่นี้เองหรอ
ดอกไม้ยังเป็นยารักษาโรคด้วยนะครับ พวกดอกบัว ดอกพิกุล ดอกกระดังงาไทย ดอกมะลิ ดอกชุมเห็ดเทศ ดอกขี้เหล็ก ดอกกระทือ ดอกยี่เข่ง ดอกผักปลัง ดอกบานเย็น ดอกสะเดา ดอกคำแสะ ดอกปีบ ดอกจำปี ดอกทองกวาว ดอกกุหลาบมอน ดอกพยอม ดอกกุ่ม ดอกมะรุม ดอกทับทิม โอ้ยเยอะแยะมากมายเลยครับน้องลีน่า ดอกไม้ที่เป็นสมุนไพรช่วยรักษาโรคเนี่ยเยอะมาก
หนูนึกว่าดอกไม้จะมีแค่ไว้ประดับ ที่แท้ก็ใช้รักษาโรคได้ด้วย แสดงว่าอย่างนี้ดอกไม้ก็กินได้สิคะ
ใช่แล้วครับ ดอกไม้บางดอกก็ใช้กินกับอาหารได้เลยนะ อย่างเช่นพวกดอกสโหนดอกแคดอกอัญชัน แต่ดอกไม้บางประเภทก็ใช้แค่สีมาประกอบอาหารนะครับ เช่น การใช้สีจากใบเตยจากดอกอัญชันไงครับ น้ำอัญชันนี่อร่อยจริงๆนะครับ พี่โคโซเคยกิน อร่อยมากจะบอกให้
อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ ดอกไม้เนี่ยมีประโยชน์มากมายจริงๆ ตอนแรกหนูนึกว่าแค่สวยเท่านั้นเอง
น้องๆครับ เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าอัลลอฮ์สร้างสรรพสิ่งในโลกนี้แต่ละอย่างจะมีประโยชน์มากมายทั้งนั้น เพราะความเมตตาของพระองค์ไงครับ ที่สร้างให้สรรพสิ่งทั้งหลายมีประโยชน์มากมายให้มนุษย์อย่างเราได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้น ขนาดดอกไม้ที่เราคิดว่าเอาไว้แค่ดูเล่นเนี่ยอัลลอฮ์ยังทรงทำให้ดอกไม้เนี่ยกินได้ แถมรักษาโรคได้ด้วยนะครับอัลลอฮ์ทรงเมตตาต่อเรามากมายขนาดนี้ เราต้องทำความดีเยอะๆนะครับน้องๆ เพื่อเป็นการเคารพภักดีต่อพระองค์ละหมาดให้ครบอ่านกุรอานเยอะๆกันนะครับ
พี่โฆษกครับ อัลเลาะห์เมตตาต่อมนุษย์มากเลยนะครับ ผมต้องเป็นเด็กดี งั้นผมขอตัวไปละหมาดก่อนนะครับ
น้องมูซัมมินครับ ละหมาดเนี่ยก็ดีนะครับ แต่ตอนเนี้ยยังสายอยู่ครับ ยังไม่มีเวลาไหนต้องละหมาดครับ น้องมุซัมมินจะไปละหมาดอะไรครับ ยังไม่เข้าเวลาเลย
เอ้า ผมก็ลืมดูเวลา งั้นผมไปอ่านอัลกุรอานรอเวลาละหมาดก็ได้ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮุศศอมัด ลัมยะลิดวะลัมยูลัด วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด
الحمد لله.